หลายคน คงจะเคยได้ยินมาบ้างว่า บางครอบครัวในหลายๆประเทศ มักจะมีการกวดขันเข้มงวดกับลูกหลานมากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียน ไม่ว่าจะเป็นเพราะตัวเอง ไม่ได้มีโอกาสเรียนสูงๆมาก่อน ก็เลยพยายามผลักดันลูกให้ไปถึง หรือจะเป็นเพราะตัวเองได้เรียนจบระดับสูงๆแล้วได้ดีก็เลยอยากให้ลูกได้ดีเหมือนกัน แต่สุดท้ายคนที่ต้องแบกรับความกดดันที่มากเกินไปเหล่านั้น ก็คือเหล่าเด็กๆนั่นเอง เช่นเดียวกันกับนายโชค ที่เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว และมีลูกชายหนึ่งคน นายโชคมักจะกวดขันภูมิผู้เป็นลูกชายให้ตั้งใจเรียนหนังสืออยู่เสมอ ซึ่งภูมิก็เป็นเด็กดีที่เชื่อฟังพ่อ เขาตั้งใจเรียนอ่านหนังสือและไปเรียนพิเศษจนไม่มีเวลาว่าง แต่ถึงแบบนั้น มันก็ไม่เคยเพียงพอ สำหรับคนเป็นพ่อ จนช่วงหลังมานี้ภูมิก็รู้สึกเหนื่อยล้าเหลือเกิน และเริ่มรู้สึกอิจฉาเหล่าเด็กข้างบ้านที่มักจะได้วิ่งเล่นสนุกกัน ที่ละแวกหน้าบ้านอยู่ทุกยามเย็นหลังเลิกเรียน
เฮ้ย ทำไมเราถึงไปวิ่งเล่นแบบคนอื่นไม่ได้บ้างนะ
ภูมิต้องไปเรียนพิเศษแม้กระทั่งวันเสาร์ที่เป็นวันหยุด แต่เพราะแบบนั้นเขาก็ได้รู้จักและสนิทกับกาย ที่เรียนที่เดียวกัน หลังจากที่โรงเรียนเลิก กายก็ได้ชวนภูมิไปเล่นวิดีโอเกมที่บ้านของเขา
ถ้านายเดินอ้อมไปหลังเสาจะเจอกล่องสมบัติด้วยนะ
โห ไหนลองดูหน่อย ว้าว เจอสมบัติจริงด้วย
สนุกใหญ่เลยนะทั้งสองคน กินขนมก่อนสิจ๊ะ แล้วก็อย่าเล่นวิดีโอเกมมากไปล่ะ เดี๋ยวสายตาจะเสียเอา ออกไปวิ่งเล่นออกกำลังกายหน่อยก็ดีนะจ๊ะ ครับแม่
โหกาย แม่นายใจดีจัง นอกจากจะให้เล่นเกมแล้ว ยังให้ไปวิ่งเล่นได้ด้วย
ใจดีที่ไหนกันล่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเล่นเกมเฉยๆหรอก ถ้าถึงเวลาเรียนแล้ว แม่ก็เข้มงวดจะตายไป
มีแบ่งเป็นเวลาเรียนกับเวลาเล่นด้วยเหรอ ทำไมของฉัน ถึงมีแต่เวลาเรียนอย่างเดียวเลยล่ะ
ฮะ มีเวลาเรียนอย่างเดียวเนี่ยนะ ถ้าฉันเจอแบบนั้น ฉันคงจะหัวระเบิดตายไปแล้ว
หลังจากได้เห็นสภาพแวดล้อมดีๆจากครอบครัวของกาย ภูมิก็เริ่มรู้สึกกังขากับวิธีการอบรมสั่งสอนของพ่อที่เกินพอดี เขาตัดสินใจ ขัดคำสั่งพ่อเอาเวลาปกติที่ต้องอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนที่เกินความจำเป็น ออกไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆ
ภูมิลูกกำลังทำอะไรอยู่ ทำการบ้านเสร็จแล้วทำไมไม่อ่านหนังสือแล้ว มาวิ่งเล่นไร้สาระอยู่ได้
ไร้สาระอะไร เด็กบ้านอื่นไม่เห็นต้องเรียนขนาดผมเลย เขามีทั้งเวลาเรียนและเวลาเล่น แล้วทำไมผมถึงต้องเรียนเรียนเรียนอย่างเดียวเลยล่ะ
นี่นี่แกยอกย้อนพ่องั้นเหรอ ทั้งหมดมันก็เพื่อตัวแกทั้งนั้น แกคิดว่าพ่อลำบากทำงานหาเงินไปเพื่ออะไร
ทำเพื่อผมเหรอ ถ้าทำเพื่อผมจริงก็ต้องใส่ใจกันบ้างสิ ทุกวันนี้หายใจเข้าออกก็มีแค่เรื่องเรียน ผมจะบ้าตายอยู่แล้ว
ก็ได้ งั้นต่อจากนี้ไป พ่อจะไม่สนใจแกอีกแล้วถ้าแกยังไม่สำนึกเราก็ไม่มีอะไรต้องคุยกัน
ในโชคโกรธลูกชายเป็นอย่างมาก ที่ไม่ยอมเชื่อฟังตน อยู่ดีๆลูกชายที่เชื่อฟังมาตลอด ก็ต่อต้าน เขาจึงพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ลูกชายกลับมาเชื่อฟังเขาตามเดิม ซึ่งประจวบเหมาะพอดี เพราะช่วงนี้มันมีข่าวลือกำลังแพร่สะพัด ว่าที่ถนนเก่าใกล้บ้านนั้น มีศาลร้างตั้งอยู่ ที่ไม่ว่าจะขอพรอะไร ก็จะสมปรารถนาทุกประการ
นี่สินะศาลร้างที่คนพูดถึงกัน
แม้ว่าปกติในโชคจะไม่เชื่อเรื่องงมงายแต่เพราะครั้งนี้เขาอยากจะให้ลูกเชื่อฟัง มากจนขาดสติ ก็เลยลองหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูสักที โดยไม่รู้ผลเลยว่าที่ตามมามันจะเป็นอย่างไร
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้โปรดช่วยดลบันดาลให้ลูกชายของผม เชื่อฟังผมทุกอย่างด้วยเถิด
ประดุจดังปาฏิหาริย์ ในวันนั้นหลังจากที่กลับมาบ้าน โชคก็พบว่าภูมิลูกชายของเขากำลังตั้งใจอ่านหนังสือก่อนนอนเป็นอย่างดี และหลังจากวันนั้นภูมิก็เชื่อฟังโชคทุกอย่าง ทำให้โชคได้รับรู้ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมีจริง และเขาก็พึงพอใจมาก
ภูมิลูกพ่อ ช่วงนี้ที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างลูก
ดีมากเลยครับ ผมตอบคำถามของคุณครูได้ทุกข้อ จนได้รับแต่คำชมตลอดเลย
โอ้ดีแล้วดีแล้ว แล้วได้ออกไปเล่นกับเพื่อนบ้างไหมลูก
ไม่ได้ออกไปเล่นเลยครับ เสียเวลาจะตายไป เอาเวลาไปใช้อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนดีกว่า
อืมดี ดีมากเลย พ่อภูมิใจในตัวลูกจริงๆแบบนี้ในอนาคตพ่อก็ไม่ต้องเป็นห่วงลูกแล้ว
จนกระทั่งคืนหนึ่งกลางดึก โชคเดินลงมาหาน้ำดื่มเพราะคอแห้ง แต่ก็พบว่าในความมืด ภูมิกำลังนั่งอยู่คนเดียวที่โซฟา
ภูมิลูกพ่อ ทำไมไม่ยอมเปิดไฟล่ะลูก และทำไมยังไม่นอนอีกเล่า นี่ก็ดึกมากแล้วนะ
โชคเอ่ยถามแต่ภูมิก็ไม่ตอบ เพราะรู้สึกแปลกๆโชคก็เลยตัดสินใจเปิดไฟดู และก็ได้พบว่า ลูกชายของเขากำลังนั่งเมอยิ้มย่อง มองมาทางเขาอย่างน่าขนลุก ซึ่งดวงตาก็ดูไร้ซึ่งแววตา
เออเฮ้ย ภูมิ นั่งทำอะไรอยู่นะลูก แล้วทำไมยังไม่นอนอีก
ผมหิวน้ำ ก็เลยลงมาดื่มน้ำนะครับ ดื่มเสร็จก็กะว่าจะนั่งพักสักหน่อยแล้วค่อยไปนอน ถ้าอย่างนั้นผมขอไปนอนก่อนนะครับ ฝันดีนะครับ คุณพ่อ
แม้จะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นแต่โชคก็เก็บงำความผิดแปลกไว้ในใจ และทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตราบใดที่ลูกยังเชื่อฟัง เขาก็ไม่คิดจะทำอะไร จนกระทั่งเย็นวันหนึ่ง ภูมิอยู่แต่ในห้องไม่ออกจากห้องเลย จนกระทั่งตกกลางคืน โชคเลยตัดสินใจไปหาลูกชายที่ห้อง
ภูมิ อยู่ในห้องหรือเปล่าลูก พ่อเปิดประตูเข้าไปนะ
ทันทีที่เปิดประตูเข้าไป โชคก็ได้พบกับภาพสยองขวัญ ภูมิลูกชายของเขากำลังถือมีดแทงไปที่ศพหนูตัวเล็กโดยสีหน้าไร้อารมณ์
ภูมิ นี่ลูก ลูกทำอะไรอยู่
อ้าว คุณพ่อ ทำไมถึงทำสีหน้าตกใจแบบนั้นล่ะครับ ผมก็แค่กำลังศึกษากายวิภาคของเจ้าหนูตัวนี้อยู่เอง อืม กับของมนุษย์ จะคล้ายๆแบบนี้ไหมนะ
กล่าวจบ ภูมิก็แสยะยิ้ม และมองมาทางโชค โชครู้สึกขนลุก ใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ สัญชาตญาณของเขามันร่ำร้องให้เขารีบพาตัวเองออกจากห้องนี้และปิดประตูหนีทันทีหลังจากคืนนั้นโชคก็กลัวจนนอนไม่หลับ เขาได้รู้แล้วว่านี่ไม่ใช่ลูกชายของเขา ยามรุ่งสางเขาจึงลองชวนภูมิไปที่วัดด้วยกัน และน่าแปลกที่ภูมิก็ยอมไปแต่โดยดี ซึ่งเมื่อมาถึงวัดและพบกับหลวงพ่อ พระท่านก็แสดงสีหน้าตกใจออกมาอย่างไม่ปิดบัง เมื่อมองไปที่เด็กชาย คืนเด็กมาเถอะโยม หลวงพ่อทักขึ้น โดยที่ยังไม่มีใครพูดอะไร ทำเอาโชคได้แต่มองพระสงฆ์กับลูกชาย สลับไปมาด้วยความฉงน
ก็ได้ กูก็เบื่อที่จะเล่นบทลูกชายแล้วเหมือนกัน
ทันทีที่กล่าวจบ ร่างของเด็กชายก็ค่อยๆจางหายไป สร้างความตกตะลึงให้กับโชค เป็นอย่างมาก
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับหลวงพ่อ
ถามตัวเองดูเถอะโยม เจ้าสิ่งนั้น มันคือตัวตนที่อยู่ในอีกภพภูมิหนึ่ง ไม่ควรมาอยู่ที่นี่ แต่ถ้าได้รับอนุญาต มันจะสามารถมาแทนที่คนในภพนี้ได้ และคนที่ถูกแทนที่ ก็จะโดนส่งไปภพนั้นแทน โยม รีบกลับบ้านไปดูเถิดว่าลูกชายโยมยังปลอดภัยดีหรือไม่ หลังจากได้รับคำเตือนจากหลวงพ่อ โชคก็รีบกลับบ้านไป และพบว่าลูกชายของเขานอนสลบอยู่หน้าบ้าน ในสภาพมอมแมม ซึ่งโชคก็รีบพาลูกชายไปที่โรงพยาบาลทันที ผ่านไปหลายวัน ภูมิก็เพิ่งฟื้นคืนสติกลับมา
ลูกพ่อฟื้นแล้วเหรอลูก อาการเป็นยังไงบ้าง
พ่อ ผมอยู่ที่โรงพยาบาลเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะลูกพ่อ ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะ
ตอนนั้นผมหลับไป แล้วอยู่ดีๆก็ตื่นมาอยู่ในป่าที่ไหนก็ไม่รู้ หลงอยู่ตั้งหลายวัน ถึงจะมีคุณลุงใจดีพาออกมาส่งข้างนอก
พ่อขอโทษนะ ลูกพ่อขอโทษ พ่อขอโทษ
หลังจากที่เกือบเสียลูกชายไป เขาก็ได้รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขา และเขาก็สาบานในใจกับตนเองว่าต่อจากนี้จะไม่กดดันลูกชายอีกต่อไปแล้วหลังจากที่ภูมิหายดีและกลับมาที่บ้านแล้ว ยามโพลเพลวันหนึ่ง เขาก็เดินทางไปที่ศาลร้างบริเวณถนนเก่า เด็กชายคุกเข่าลงที่หน้าศาลและพนมมือ
ขอให้พ่อของผม กลายเป็นคุณพ่อที่ใจดี เหมือนกับคุณลุงที่เจอในป่าด้วยเถอะครับ สาธุ ขอให้พ่อของผมกลายเป็นคุณพ่อที่ใจดีกลายเป็นคุณพ่อที่ใจในป่าด้วยกลายเป็นคุณพ่อที่ใจดีสาธุเหมือนกับคุณลุงที่สาธุ สาธุ
ก่อนหน้านี้ในระหว่างที่ภูมิถูกสับเปลี่ยนให้ตัวปลอมมาอยู่กับพ่อ ตอนนั้นที่เขาหลงอยู่ในป่า เขาก็ได้พบกับประสบการณ์มากมาย หนึ่งในนั้นก็คือการได้พบกับคุณลุงใจดี คุณลุงใจดีคอยช่วยเหลือปรับทุกข์เขามาโดยตลอด จนภูมิรู้สึกว่าอยากจะให้พ่อของตนใจดีเหมือนลุงคนนั้น ซึ่งลุงคนนั้นก็ได้ให้คำแนะนำว่า หลังจากกลับมาได้ ให้ภูมิมาขอพรที่ศาลร้าง และเขาก็ทำตามแต่โดยดี โดยที่ ไม่มีโอกาสได้รู้เลยว่าแท้จริงพ่อของเขา เด็กกลับตัวกลับใจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ลูกกลับมาแล้วเหรอ
ครับพ่อ
ต่อไปนี้เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะ แล้วก็ พ่อจะไม่บังคับอะไรลูกอีกแล้ว
ครับ พ่อ
ที่นี่ที่ไหน มีใครอยู่บ้างไหม ภูมิ ภูมิ มีใครได้ยินไหม ช่วยด้วย มีใครได้ยินไหม ภูมิ ภูมิพ่ออยู่ตรงนี้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย